วันนี้เราไปทำงานที่จอห์นสันซิตี้กันอีกเช่นเคยค่ะ ออกจากบ้านฝนก็ตกลงมา ฝนตกพรำๆตลอดเส้นทางตามที่พยากรณ์อากาศแจ้งไว้เลย แต่งานของเราเป็นงานในบ้าน เราจึงไม่ กลัวฝน บรรยากาศระหว่างทางตอนนี้เป็นหน้าหนาวแล้วฝนตก อากาศก็จะชุ่มชื้นและค่อนข้างที่จะเย็น ที่นี่ไม่มีฤดูฝน ฝนจะตกกัน ตลอดทั้งปีแต่ไม่ได้ตกบ่อยนัก อาจจะประมาณสัปดาห์ละ1ครั้ง แต่ตอนนี้กำลังจะใกล้ฤดูเพาะปลูก ฝนจะมาถี่หน่อย เมื่อฝนตกก็มีหมอกขึ้นมาอยู่บนยอดเขา มองไปแล้วสวยงามทีเดียว ไปค่ะ ไปทำงานกัน วันนี้เราทำอะไรกันบ้าง ไปชมด้วยกันค่ะ วันนี้เราไปทาสีกันอีกแล้วค่ะ ทาสีที่บ้านลูกค้าคนสวย วันนี้เราไป ทาสีในห้องครัวของเธอ รวมทั้งทำงานอื่นๆให้เธอด้วยค่ะ เราเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการทาสีโดยทั่วๆไป ไม่ใช่เป็นการทาสีทั้งห้อง แต่ตามขอบตามร่องรอยที่สีไม่สม่ำเสมอ เราจะลงสีเติมสีและป้ายสีเพื่อไม่ให้มีร่องรอย เพื่อต้องการให้พื้นทุกส่วนมีสีสันเดียวกันหมดและดูใหม่ขึ้น เราเรียกการทำแบบนี้ว่าการ touch the paint ไม่ใช่เป็นการทาสีทั้งหมด แต่เป็นการ touch paint ในแต่ละจุด ในแต่ละส่วน ไม่ใช่ทาทั้งหมด นอกจากนี้ก็มีการใส่มือถือมือไม่ใช่ค่ะ ใส่ที่จับประตูตู้เล็กๆของเธอ เธอต้องการให้เปลี่ยนให้ทุกอันเหมือนกันหมด เราจำเป็นต้องใช้สกรูพิเศษเนื่องจากความลึกหนาบางของบานประตูตู้แต่ละใบอาจไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าประตูหนานัก สกรูที่ได้มาจะใช้ไม่ได้ นี่คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่วันนี้เราเอามาใช้ทำงานแล้วก็นี่ snack ค่ะ มื้อกลางวันเราจะไม่ได้ทานกัน เราจะทาน snack แทน นี่ค่ะ ตัวจับตู้ต่างๆ รวมทั้งเราจะทำการเปลี่ยนสวิตช์ไฟให้กับเธอด้วย และเมื่อสีในห้องน้ำแห้งเราก็ขยับ ตู้ต่างๆเข้าที่ให้เธอ ขอบคุณนะคะที่สละเวลามานั่งชมคลิปของป้าอ้อยในวันนี้ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ